เนี่ย นี่นะหมายจับนะหมายจับที่หนึ่งศูนย์เก้า นะหนึ่งศูนย์เก้า ทับสองห้าหกหกนะ ลงวันที่สิบสามมกราคมสองห้าหกหกนะ ความอาญาพนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่ง นะครับ หมายด้วยนางสาวอรวรรณนนท์กิ่ง คือเรานะรับว่าเป็นเรานะนนท์กิ่งไม่เคยถูกจับเลยนะ ไม่เคยนะ กระทำความผิดก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการแสดงตนเป็นคนอื่น ร่วมกันเป็นอ้างยี่ ร่วมกันเป็นซ่องโจร ร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนหรือร่วมกันและร่วมกันฟอกเงินนะ เราว่าเป็นเรานะตามนี้เลยนะที่อยู่ตามนี้เลยนะเราดูอีกทีไหม อ่าให้ให้ดูให้ดูไม่ต้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรมีทางออกทุกปัญหามีทางออกแต่ถือบัตรไว้ถือบัตรไว้ เพราะว่าเราตอนนั้นเราคือรับว่าเรา ไปเปิดบัญชีให้เขาใช่ไหม ใช่ไหมเคยเคยไปเปิดบัญชีให้คนอื่นไหม
ไม่เคยนะคะแต่ว่าอันนี้เกี่ยวกับบัญชีใช่ไหมคะ
อ้าว พี่ก็ไม่รู้นะเรื่องรายละเอียดเรื่องของคดีแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับที่ว่าเราไปเปิดบัญชีให้เขาแล้วเขาใช้บัญชีเรา ในการที่ว่า โอนโอนเงินมาหรือเงินที่เขาไปหลอกลวงคนอื่นมาประมาณเนี้ยคร่าวๆประมาณเนี้ยอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆเลย ทีนี้เราต้องถูกที่จับนะจับกุมเราต้องเป็นผู้ต้องหาจะทำอะไรต้อง จะไปไหนเป็นอะไรต้องขออนุญาตพวกพี่แล้วตอนเนี้ยเราอยู่ในควบคุมของพี่นะ ซึ่งการจับกุมเราก็เราก็ เราก็จะให้สิทธิ์นะสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การอาจเป็นพยานในชั้นศาล สิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายนะสิทธิ์อ่า สิทธิ์ที่จะแจ้งญาติแจ้งอะไรพวกเนี้ยเราให้สิทธิ์เต็มที่แล้วก็ถ้ามีเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รักษาได้นะ